หน้าฟาดพื้นทีเดียวร้องไห้เลยตลกจริงๆ โอ้ตลกจนน้ำตาจะไหลเลย น้ำตาจะไหล โอ้ตลก ใจ ลงนกเลยแน่ เป็นเย็นขาดเลย ตลกเลยตลกเลย
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากสิดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ เป็น อุปกรณ์เสริมหรือว่า ผู้ใดนะครับ สนใจสิได้เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์เกี่ยวกับ ซาวซ้อมดีดพิณ นะครับซาวซ้อมดีดพิณผู้ใดสนใจนะครับ สามารถเลือกลายได้ว่าอยากได้ลาย ลำเพลินลายเต้ยลายฝึกหัดก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นลายโปงลางลาย เต้ยโค้งเต้ยพม่าเต้ยธรรมดาจังเสียนะครับ หรือว่าลาย ผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากได้นั่นละนะครับลองทักเข้ามาคุยกันเบิ่งตาม QR code
ใช่
ไลน์ของผมนะครับเนาะสนใจติดต่อได้
แข็งแรงไหม
นะครับ รับแค่นะครับ
ไทยแรงไหม
10 คนแรกนะครับสิได้ราคาโปรโมชั่นไปนะครับ ต่อจากคนที่ 10 ไปนะครับสิเป็นราคา อัพขึ้นไปอีกนะครับ เท่าตัวหนึ่งนะครับเนาะต่อมานะครับ มาเบิ่งนะครับ มีแฟลชไดรฟ์ซาวซ้อมแล้วนะครับบัดนี้นะครับ ผู้ที่ฝึกดีดนะครับ สนอกสนใจอยากสิได้หนังสือ สอนดีดพิณของผมนะครับเนาะ เป็นหนังสือเอาไว้ถ้าฝึกดีดพิณนะครับ ในหนังสือประกอบไปด้วยอย่างแน่นะครับเนาะประกอบไปด้วยโน้ตนะครับลายพิณนะครับลายที่1 EP 1 ถึง EP 28 ของผมนะครับ สามารถ สแกน QR code ได้นะครับสำหรับผู้ใดสนใจ นะครับกะสแกน QR code นี่สิลิงก์ไปหาวิดีโอ หรือว่าลิงก์ไปหาวิธีการฝึกหัดหรือว่าฝึกดีดนะครับ สนใจติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ สามารถทักมาได้นะครับ ตอนนี้ ยอด <laughs> สั่งจองนะครับ หรือว่ายอดที่ปล่อยไปกะประมาณ100กว่าเล่มแล้วนะครับกะขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเนาะ
เจ๊ไม่ปวดตัวไปเอง
กะ ช่วง100เล่มแรกนั้นนะครับ ผมเฮ็ดเป็นราคา350 บาทนะครับ เบิดแล้วนะครับ <laughs> เบิดแล้ว อันนี้เป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดต ล่าสุดนะครับ ว่าเอฟเฟกต์ขายไปจะก่อนผู้ติดตามเท่าไหร่นะผู้ติดตามกว่า 37,535 คนนะครับเอฟเฟกต์ก็เฮ็ดไป
เลยยากจังว่าตี
460 กว่าก่อน นะครับเนาะสำหรับคอร์สออนเรียนคอร์สออนไลน์
แม่ดูดิหน้าฟาดพื้นทีเดียวร้องไห้เลย
ที่นักเรียนสมัครมากับประมาณนะครับ300กว่าคนแล้ว
ตลก
นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้โดยตรงนะครับ
เลย
หรือว่าผู้ใดสิ add ID ก็ได้นะครับ ID ผมกับ087นะครับ932 2717 087 932 2717 หรือว่าผู้ใดอยากได้แบบว่าเป็นแฟลชไดรฟ์นำนะครับ
หาเจอทีหลัง
เป็นหนังสือนำ
อยู่แล้วว่ามันมาทางนี้
นะครับก็ได้คือกัน นะครับ สนใจติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับผู้ที่ฝึกหัดผมว่า เป็นแนวทางได้อย่างดีมากนะครับเนาะพูดหรือว่าสิเรียนแบบคอร์สตลอดชีพมีคือกันนะครับสนใจติดต่อได้นะครับยาวอย่างเดียวครับสโลแกน นะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับโอ้ลืมบอกนะครับหนังสือนี่400 บาทนะครับหนังสือ400 บาทนะครับแล้วก็ค่าส่ง50 บาทเป็น450นะครับช่วงเล่มที่101ถึงเล่มที่200นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านหลายๆผู้ใดมากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับในการทำงานนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆขอบคุณครับ